สวัสดีครับมาพบกับช่องบอยฟ้า Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่อง รถมอไซค์เป็นรุ่น ยามาฮ่า จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ คันนี้นะครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะครับ มีแค่ ตัวประแจ เบอร์สิบสองนะครับ แล้วก็ครีม แล้วก็ น้ำมันเครื่อง แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสองอย่างนะครับ ก็คือน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย สำหรับขั้นตอนเป็นยังไงเราไปชมกันเลยครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ของเจ้าตัวยามาฮ่า อันนี้ก็คือฝาจุกที่เราจะต้อง บิดออกมานะครับ เพื่อที่จะ นำน้ำมันเครื่องเทใส่เข้าไป แต่ก่อนอื่นเราต้องหาตัว น็อตก่อนนะครับ ที่มันจะเป็นตัว ขัน ที่เราต้องขันออกมาเพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงด้านล่างเนี้ย นี่ครับสังเกตเห็นไหมครับ ตัวนี้ครับน็อตตัวนี้ครับ ค่อนข้างสกปรกเลยครับ เพราะว่า รถผมยังไม่ค่อยได้ล้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ประแจนะครับ ไขออกมาครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ครีมนะครับ มาบิดเจ้าตัวนี้ครับ บิดออกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ เออ ค่อนข้างดำเลยนะครับ น้ำมันเครื่อง โอเค โอเค หลังจากนั้นเราก็ใช้ ประแจนะครับ เป็นประแจเบอร์สิบสองนะครับ ไขเจ้าตัวนี้นะครับ โอเค รวมแล้วเราก็ใช้มือหมุนได้เลยนะครับ ต้องหาอะไรมารองด้วยนะครับ เพราะว่า พอหมุนเสร็จปุ๊บน้ำมันเครื่องจะไหลลงมาเลยนะครับ อือหือ ดำเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เรา น้ำมันเครื่อง ได้หยดออกมาจนเกือบหมดแล้วนะครับ ดูสังเกตสีของน้ำมันนะครับ ดำมากเลยครับ ทีนี้เราก็จะทำการ เอาน็อตปิดเข้าไปที่รูเดิมของมันนะครับ นี่ครับน็อตตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป เนื่องจากผมถือกล้องไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วย ก็เลยทำให้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ โอเค เอาละครับ พอเราไขด้านล่าง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำน้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นตัวของ พี ที ที นะครับ ความจุ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ แต่ก่อนอื่นให้เราหากรวยนะครับ เพื่อที่จะมันจะได้ไม่หกเลอะเทอะเวลาเรา เรากรอกน้ำมันใส่นะครับ เป็นกรวยอันเล็กๆแบบนี้นะครับ โอเค นี่เราก็เปิดได้เลยครับ ดำไหมครับ เออ จากนั้นก็เอากรวยใส่ได้เลยครับ ใส่ให้มันพอดีกับช่องนะครับระวัง ระวังมันจะหกเลอะเทอะนะครับ ก็น้ำมันเครื่องของเราครับ นี่ผมเปิดฝาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าถ่ายมือเดียวครับ เออค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆใส่ครับ ใส่จนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ ศูนย์จุดแปด ลิตรพอดีนะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ ปิดฝานะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็หมุนครับ โอเค เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับส่วนของน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ เราก็สังเกตไม่ยากนะครับถ้าเป็นของยามาฮ่าจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฝา สำหรับ บิดนะครับเพื่อจะใส่น้ำมันเฟืองท้ายลงไป ส่วนตัวที่ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกเราสังเกตง่ายๆครับจากด้านล่างนี้ครับ จะสังเกตเห็นนะครับนี่เป็นน็อต เป็นน็อตตัวนี้นะครับ จะมีมันจะมีแหวนรองอยู่ นี่ตัวถ่ายออกเราก็ใช้ประแจเบอร์สิบสองไขออกนะครับ ขั้นตอนการเปิดก็ง่ายๆนะครับ เราใช้ครีมที่เรามีนะครับ แล้วก็ บิดนะครับ ออกแรงบิดหน่อยนะครับ จะแข็งสักนิดนึง บิดแล้ว นี่ สามารถออก บิดออกมาได้นะ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยหาผ้าเช็ดสักหน่อยนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันเฟืองท้ายก็ หยดลงมาน่าจะหมดแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทำการ หาผ้ามาเช็ดสักหน่อยนะ เผื่อมีขี้ฝุ่นมีอะไรนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็เอาน็อตใส่เข้าไปที่เดิมครับ หลังจากนั้นก็เป็นประแจครับ ขัน ให้พอตึงมือนะครับ อย่าขันให้แรงเกินเดี๋ยวเกลียวมันจะหวานนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเริ่มทำการใส่น้ำมันเฟืองท้ายแล้วนะครับ ก่อนเราจะใส่เราก็หาผ้ามาเช็ดเหมือนเดิมนะครับ เผื่อมันมีขี้ฝุ่นมีอะไรติดนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับให้ใช้น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ของปอตอทนะ ผมตัดลง ฝามันนะ บิดให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นก็นำครีมนะครับ มาบิดอีกสักนิดนึง เพื่อเพิ่มความแข็ง แน่นหนานะครับ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายครับ ง่ายๆนิดเดียวครับ สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ